เกิดอะไรขึ้นครับป้ายานออกมายอมรับว่าป้ายานเป็นคนบ้าครับ FC ครับ แต่ เอ้ย อะไรครับ FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ป้ายานออกมารับสารภาพแล้วครับ ว่าตัวเองเป็นคนบ้าครับ FC เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมป้ายานถึงหัวร้อนใส่น้าไหลจังเลย คลิปแรกกัดน้าไหลเลยป้ายานนี่มีอะไรกับน้าไหล รักมากเลยแค้นมากใช่ไหมล่ะ หรือว่ายังไง ฮะ น้าแต่กับป้าก้อยเขารักกันเหมือนแม่เหมือนลูก แต่ป้าบานเนี่ยไปคิดเกินเลยกับมันไง มันก็จะไปเอาป้าบานเลย ตอนแรกๆช่วงที่ดีกัน มันก็เห็นป้าบานนับถือป้าบานเป็นแม่ แต่ป้าบานจะไปเอามันทำผัว มันจะไปเอาป้าบานเลยส่วนป้าก้อยเนี่ยเขารักน้าแต่เหมือนลูก ป้าบานจะไปคิดเอามันทำผัวไม่ได้ แต่มันก็แหม่ อกหักไง ก็เลยเกลียด นี่คือสาเหตุที่ ป้าบานเนี่ย ไม่พอใจนะแต่คืออกหัก เห็นนะแต่อย่างนั้นมันก็เลือกนะ ป้าบานนะ <laughs> แค้นแต่จัดเลยเช้ามาเล่นแต่คลิปแรกแหกปากมาเลยเอาแป้งเบอร์2เบอร์1เอามาโปะหน้าคอไม่โปะคอดำปิดปีออกเช้ามาออกมาเล่นแล้ว ออกมาเล่นนะแต่ออกแล้วนะ อะไรอะไรก็โยนขี้ให้ป้าก้อยให้ป้าก้อยป้าก้อยแขนป้าก้อยไงที่นะแต่เรียกป้าก้อยเป็นแม่ นะครับมึงไปคิดเกินเลยกับนะแต่เขาไม่ได้นะแต่เขาไม่ได้ชอบมึงเหมือนอย่างนั้น เห็นไหมล่ะพยานไปคิดเกินเลยกับมันเนี่ยโอ้โหเนี่ย ผมเปิดที่แรกเลยนะว่าทำไม พยานถึงเช้ามาได้แต่ได้แต่ด่าแต่ด่าแต่ คือนะแต่ไม่เอาไง นะ อียานจะเอานะแต่ทำผัวแต่นะแต่เขาไม่เอา นะแต่เขาเลือกมันก็เลยเจ็บใจนะแต่เนี่ยคือเรื่องนี้แหละนะแต่ฟังผมไว้นะ มันไม่พอใจนะแต่เรื่องนี้แต่นะแต่เป็นเรื่องป้าก้อยไง ป้าก้อยเอาป้าแต่เอาป้าก้อยทำแม่ไง รักกันเหมือนแม่ลูกนับถือกันเหมือนแม่ลูกแต่อีนี่มันบ้าเลยเธออยู่คนเดียวเนี่ย มันบ้าเลยเธออยู่คนเดียวเนี่ย เนี่ยตอนนี้ออกมารับสารภาพบ้าเดี๋ยวเราไปฟังกันบางช่วงบางตอนที่ป้ายานบอกว่าตัวเองเป็นบ้าอะ
บ้าได้ฉันยอมรับนะคะแต่ฉันไม่ใช่คนเลว
ฮะ
ฉันไม่ใช่คนชาติชั่วฉันไม่ใช่คนที่
อ้าว เดี๋ยวฟังนะ ฟัง รับแล้ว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 ฟัง
คนอาจจะมองว่าฉันบ้าได้ฉันยอมรับนะคะแต่ฉันไม่ใช่คนเลว
ถึงคนจะมองว่าฉันบ้าได้ฉันก็ยอมรับนะคะแต่ฉันไม่ใช่คนเลว <laughs> น้าแต่ทำให้ป้าบานเนี่ย ดิ้นทุรนทุรายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห มันเกลียดน้าแต่ฝังหุ่นเลยนะ นะครับ มึงเกลียดน้าแต่ฝังหุ่นเรื่องนี้นี่เอง ผมเนี่ย ผมเปิดที่แรกนะ ผมไม่เคยเปิดที่ไหนนะ ที่แรกเลยนะ คืออย่างนี้ <laughs> มันคงแค้นน้าแต่สุดๆ เลยนะ ไหนสิครับ น้าแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรถึงมันเยอะนะ แค่ด่ามันมานิดมาหน่อย ว่ามึง จนวันเนี้ย มันดิ้นอาการมันเสียทรงมากจนออกมายอมรับว่าตัวเองเป็นบ้าครับ FC โอ้ย อันนี้ ป้ารับสารภาพเองนะเนี่ย ผมไม่ได้บิดนะ เนี่ยผมมีหลักฐานคลิปป้าพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าป้าเป็นบ้าเนี่ย เดี๋ยวฟังอีกรอบไหมล่ะ ฟังอีกรอบไหมล่ะป้า เนี่ยป้าพูดเองฉันยอมรับนะคะ ว่าฉันเป็นบ้าค่ะ ว้าย เอ้ยสิ
ฉันยอมรับนะคะ แต่ฉันไม่ใช่คนเลว ฉันก็เลย และความที่ไม่มี ถามอีก้อย อีก้อย หากินกระทั่งกับแมว ไม่ใช่แมวตัว
พี่บ้าไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย
ฟัง ฟังนะ ฟังนะ
ทุกวันนี้
มาคลิปป้าแตมาเปิด ฟัง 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 คลิปป้าแตเปิดนะ ฟัง ฟัง ฟัง
ดูแล้วมันเป็นเหมือนคนปัญญาอ่อนไลฟ์สดเนาะ
คือ
แล้ว
มันด่านะ แต่มาคลิปป้าแตเปิด เดี๋ยวผมจะให้ทีดูนะ ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีนะ ใกล้นะ ใกล้นะ อ่ะ ป้ายานมาฟังนะ ผมไม่ได้ใส่ร้ายป้ายานนะ อ่ะ ฟังนะ อ่ะ ฟัง ฟัง
มึงบ้า
คนอาจจะมองว่าฉันบ้าได้ ฉันยอมรับนะคะ แต่ฉันไม่ใช่คน
ป้าบานออกมาจากแล้วป้าบานบ้านะครับ นายสี่ครับ ตายแล้วกูนั่งด่าคนบ้าอยู่เนี่ย เอ้ย แต่เอ้ย กูสงสารชีวิตน้าแตจริงๆ เลย เช้ามามาเล่นน้าแตคนแรกเลยนะ อีบานเนี่ย จริง เช้ามาเนี่ยมันคงรักน้าแตมากอะ มันรักมาก มันแค้นมากอะ จริงไหมครับ ก็ลามไปด่าป้ากงป้าก้อยนะครับ เรื่อยเรื่อยเปื่อยไปเลย แค้นครับ แค้นป้าก้อยนะสิ เมื่อก่อนนี้มีข้อมูลเล่นเพราะว่าป้าก้อยส่งข้อมูลให้เล่นไง แต่ทุกวันนี้ป้าก้อยไม่เอา ป้าก้อยมาเลือกน้าแตนะครับนะ เพราะว่าน้าแตก็เป็นเหมือนผมกับแม่แอนอ่ะ ก็เหมือนกันแหละ มันก็รักลูกเหมือนกัน รักมันเป็นลูกเหมือนหลานนะ ก็เหมือนกัน เข้าใจปะ เหมือนกันนะ ป้าก้อยกับแม่แอนก็เหมือนกันนะสิ แต่วันเนี้ย <laughs> อีบานมันคงจะแค้นอ่ะ ว่าน้าแตไม่เลือกมันไง กลับไปเลือกป้าก้อยอ่ะ คือป้าก้อยเขารักแตเหมือนลูก เหมือนหลาน แต่มึงจะเอาแตทำผัว แตมันไม่เอา ทุกคนเข้าใจกันยังเนี่ย มันถึงด่าแต่ได้ทุกวัน บิดทุกวัน แต่ไปถ่ายอะไร แต่อุตส่าห์ทำคลิปไม่พูดถึงมันนะ ไม่อะไรมันนะ ทำคลิปมาบอกแม่ๆนะ มันก็หาประเด็น แต่คือโครงการในฝันมันอยากจะสร้างรีสอร์ทในทุ่งนามัน มันก็ไปเล่น มันจะเลี้ยงไก่ มึงก็ไปเล่นไก่มัน มันจะเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว มึงไปเล่นหมูเล่นวัวมัน มึงเล่นทุกช็อตเลยป้าบาน มึงตามมันทุกที ไอ้หม้อดงหม้อดำก็เป็นเอามาจากคลิปของมัน มึงก็ไปเอาหม้อดำมาดัดแปลงก็เป็นของมึง ดูว่า เออ จะคล้ายสิครับนะ เออ นะครับ ดูมันนี่ครับ ดูมันทำได้ทุกอย่าง มันบิดทุกอย่างเลย คนก็ไปดูมันนะ จริง คนก็ไปดูมันนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่า อะไรกัน อะไรกัน ไปดูอะไรกัน ไปดูคนบ้าได้ยังไงเนี่ย มันสารภาพเอง เขาสารภาพเองนะว่าเขาบ้า ผมไม่ได้ว่าป้าบ้านะ แต่ป้าเนี่ยสารภาพเองว่าป้าบ้า เออ ผมก็งงกับป้าจริงๆเลยนะสิครับ ผมงงกับป้ามากๆเลยว่า ป้าสารภาพได้ไง ทุกคนอาจจะมองว่าฉันบ้า ฉันยอมรับว่าฉันบ้า คืออะไรอ่ะ งงมากเลยอ่ะ จริงป่ะ ผมงงมากเลย FC ครับ ผมงงจริงๆนะ นะ FC โอ้ย อ่ะ ก็ นาแตก็เป็นช่องหนึ่งที่สามารถทำให้มันหลุดรั่วได้นะครับ นะ เออ ก็เป็นมารฝังใจมันอยู่อย่างนี้แหละนะครับ นะ ไม่คิดไม่ฝันว่านาแตทำให้ป้าบานออกมารับสารภาพได้ว่าตัวเองบ้าครับ <laughs> โอ้ย นะครับนะ ผมคิดว่าผมขำนะแม่ๆ เออ นะ เอา โอเค เอา สู้ๆเขา ป้า